Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแซนด์วิชชีสไข่แบบง่ายๆกันค่ะ เตรียมขนมปังเลยค่ะ จากนั้นเราจะทาซอสมะเขือเทศ หรือว่าใครจะใช้เป็นแซนด์วิช spread ก็ได้เหมือนกันนะคะ วางเชดด้าชีสลงไป 1 แผ่น ตามด้วยโบโลน่าหรือจะเป็นแฮม หรือว่าจะเป็นไส้กรอกก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ใช้ขนมปังอีกแผ่นวางด้านบน ใช้ช้อนกดตรงกลางนะคะ ให้เป็นหลุมเล็กน้อย จากนั้นเราจะตักไข่แดงใส่ลงไปค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นมอสซาเรลลาชีสนะคะโรยลงไปเลย ปริมาณตามชอบนะคะ แล้วเราจะนำเข้าเตาอบนะคะ อย่าลืมวอร์มไฟก่อนด้วยนะ ใช้ไฟสักประมาณ 160 องศา เปิดไฟบนล่างอบไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่ามันจะแบบเหลืองกรอบค่ะ ถ้าใครอยากให้ไข่แดงสุกก็ใช้เวลาเพิ่มนะคะ แล้วก็อย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะ อบไปเรื่อยๆนะคะ จนไข่แดงมาสุก ของเราจะเป็นแบบไข่แดงแบบเยิ้มๆนะคะ ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นแบบยางมะตูมนิดนึง ถ้าใครแบบอยากจะกินไข่แดงแบบเยิ้มๆแนะนำว่าให้เลือกไข่ที่มันแบบสะอาดสดแล้วก็เป็นไปได้เป็นพวกไข่ออร์แกนิกไข่ปลอดสารแบบนั้นนะคะ จะดีกว่าเนาะ อันนี้เราเลือกเป็นไข่ปลอดสารนะคะ มั่นใจในไข่แดงสามารถทานได้ ลองมาทำดูนะคะ